คำว่าฟสส็อกอันเนี้ยเย็บซ้อนใต้ผิวหนังมันเย็บเย็บยังไงเนาะเนี่ยนี่เย็บยังไงจะให้ดูจะให้ดูนะนี่แม่ผมสอนแม่เลยนะคุณหมอขาแม่ช่วยค่ะคุณหมออันนี้ก็คือผิวหนังนะผิวหนังเนี่ยผิวหนังอันเนี้ยสองรูปเนี่ยผิวหนังเนาะอันนี้เข้ามาขยายให้ใหญ่อันนี้ขนไงนี่ขนหน้าคนมีขนเนาะอันนี้ก็หนังกําพร้าชั้นนอกอันนี้ชั้นก็เรียกว่าเออ เดอ์มิสก็ได้นะอันนี้ก็เป็นชั้นไขมันแล้วไอ้ที่แดงๆเนเป็นชั้นกล้ามเนื้อเนาะชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยเนี่ยก็คืออันเดียวกันหลยอันเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นชั้นกล้ามเนื้อกับชั้นไขมันมันติดกันเนี่ยกล้ามเนื้อก็มีเยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออยู่ตรงนี้เนี่ยเข้ามาขยายให้เห็นชัดๆตรงนี้อันนี้เป็นกล้ามเนื้อนะเขาเรียกว่ามัสเซอร์แลอันนี้ก็เป็นแลยูสฟอร์เฟสลิก มันก็คือสมาร์สนี่เขาเขียนไว้สมาร์สตรงนี้เนาะเนี่ยทุกครั้งที่เย็บแต่ละจุดจะต้องล็อกไปที่สมาร์สเฟสล็อกล็อกที่สมาร์สนะครับไม่ใช่ตัดแล้วเย็บเพราะฉะนั้นของดีต้องซ่อนรอยแล้วฝังไว้เหมือนกับของเราเหมือนอร้านตัดสูกเนะี<อ>่ยเราเราไม่ได้รับตัดรับตัดเกงยีนไม่ได้ตัดเสื้อยืดตัดเกงในนะ,ะเราตัดสู เพราะฉะนั้นสูตรก็คือตะเข็บต้องเนียนกิ๊บเลยแล้วก็ซ่อนเหมือนอกับม้วนซ่อนเข้าไปเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ย <c oughs> คนก็จะเข้าใจผิดคิดว่าเฟสล็อก <c oughs> มันก็คือ <c oughs> อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เย็บสมาร์สมาร์ทเนี่ยมันคืออะไรอ่ะตอนนี้อยากรู้ไหมสมาร์ทคืออะไร สมาร์สมันก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเนี่ยหน้าคนนะหน้าคนเพราะเราเปิดแผลเข้าไปเนี่ยเปิดกรีดลงไปปั๊บเนี่ยกรีดไปตามตะเข็บเนี่ยพอพลิกออกมาปั๊บเนี่ยเหลืองเหลืองนี่ก็คือชั้นไขมันนะไอ้ไอ้หนังก็จะเป็นสามชั้นเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยหนังชั้นไขมันไอ้นี่ก็เป็นเนื้อนะครับเป็นผิวนี่ก็คือเหลืองเหลืองคือชั้นไขมัน พอเปิดปั้งมันก็เจอเยื่อขาวนี่แล้วเยื่อขาวนี้แหละก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อย่อมาจากว่าสมาร์สย่อมาจากว่า superficial musculo musculo คือัสค c ล่าอ p o n e u โรติกตัวเอเนาะก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนั่นแหละตัวเอสตุทาการ์ติสเตม ก็ย่อม,มาเป็น S M A S ก็มันก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นถ้าเรากรีดลงไปแล้วสิ่งแรกที่เราเจอมันคือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเราก็ดึงหน้าแล้วก็เอาเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนี่ล็อกนะในระบบของทีรพรเราทำทั้งสมาร์ทเซกโตมีก็คือเอาเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อสมาร์ทเนี่ยขึงตัดและเย็บ หรือ Smart ทพล c a เคชันคือเอาตัวไม่ตัดนะแต่ดึง Smart ทมาแล้วเย็บด้วยก็มีนะแต่ที่สำคัญที่สุดของทีระพรจะเย็บแบบระบบ 3S คือ 1S ที่1 s สกิน S ที่ 2Smart S ที่3 s สเกก็เป็นสกินสเกลสมาร์ทสกินสเกลสมาร์ท3ตัวเนี่ยเอามารวบเป็นรวบเป็นขดสปริงเลยมันเป็นความลับที่บอกไม่ได้